ครับมาที่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าใกล้จะออกอากาศให้ได้ชมแล้วสำหรับโลกหมุนรอบเธอนะฮะต้องบอกว่าละครเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเห็นล่าสุดเขาบอกว่าวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะฮะ
เสาร์นี้ใช่ไหม
เขาจะมีกิจกรรมนะฮะโดยนักแสดงเนี่ยแหละฮะนำทีมโดยโบเมลดาไอซ์พาริสเกตวรินทร์เทศไมลอนแล้วก็ลีน่าลลินานะฮะเตรียมบุกสยามนะฮะขอแจมกับวงดนตรีแจกความสดใสแบบไม่กักกับกิจกรรมโลกหมุนรอบเธอ in Siam นะฮะเขาบอกว่า
เราจะไปเล่นดนตรีเหมือนที่แบบว่าเด็กวัยรุ่นไปเปิดแบบเปิดหมวกอะอารมณ์เรียกว่าเปิดหมวกอะกลางสยาม
ใช่ ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าเราไปสยามอ่ะมันจะมีวงดนตรีต่างๆมาแสดงในท้องถนนตรงเส้นทางสยามสแควร์เนี่ยแหละแล้วก็คือนักแสดงของโลกหมุนรอบเธอเนี่ยจะไปร่วมแจมด้วยนะฮะกับวง
เออ สยามสแควร์
Multi Tracks นะฮะ
Multi Track เจอกันได้นะครับ สิบสาม กรกฎาคมนี้วันเสาร์นะครับ ที่พื้นที่ปล่อยพลังสร้างสรรค์สยามสแควร์ Walking Street ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ แดดร่มลมตกดีมาก
เขาจะไปร้องเพลงอะไรกันน่ะ
เออ เดี๋ยวก็รู้ไปดูสิ
แนะนำให้เป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอไอพาริสอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่ะก็ไปสนุกสนานกันได้ไปเจอเจอกับนักแสดงจากโลกหมุนรอบเธอกันได้นะฮะที่สยามวันเสาร์ ห้าโมงครึ่งนะครับอันนี้บอกให้ก่อนเนิ่นๆให้เตรียมตัวกันนะครับ